เดี๋ยวพี่องุ่นมาไงเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะอ๋อ
แม่ง
อุ้ยเค้กอุ้ยเค้กน่ากินอ่ะ
ทุกคนแม่งทุกคนแม่งเอานิสัยกูมาหมดเลย มันยืนอยู่หลังกล้องดูที่ว่าถ่ายอะไร
Happy birthday
ขอรูปรวมรูปหนึ่ง โอ้ย พี่น้อง เออ ขอรูปรวมรูป
Happy birthday
ขอรูปรวมรูปหนึ่ง
สวัสดีครับ
มึงจะไปไหนก็ไป
กลับแล้วนะครับ กลับแล้วนะครับ
นี่ค่ะโอ้ย
กลับแล้วนะครับ
มึงไม่ให้กลับครับ
กลับเอ้ยทำไมฟิลเตอร์ไม่ขึ้น กลับแล้วพี่ชาย โอ้มาจับแต่หน้าแหละ กลับแล้วเหรอ
อ้าว
กลับแล้วครับ กลับแล้วครับ
โอ้ซูนิโอ
กลับแล้วครับ
ตอนเข้มเบ้
เฮ้ยกลับไปนอนแอร์เย็นๆ เปิดพัดลมโอ้ยนอน โอ้สบาย โอ้